วิธีให้กำลังใจของฝนในมื้อที่ฝนสูญเสียสามีไปแบบกะทันหันนะคะ แล้วก็การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดน มาเบิ่งว่าฝนมีวิธีจั่งใดให้กำลังใจเจ้าของ ให้สามารถมีแรงก้าวต่อไปในมื้อข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็ง โดยที่บ่ถอยหลังลงคลองนะคะ มาเบิ่งว่าฝนเฮ็ดจั่งใดแหน่ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ตกอยู่ในจุดและอยู่ในสถานะเดียวกันกับฝน เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่เจอสถานการณ์แบบเดียวกันนะคะ ในตอนนี้ได้มีแรงและกำลังใจสู้ต่อไปในมื้อข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็สิมาเว้าให้ฟังว่าวิธีการให้กำลังใจเจ้าของในวันที่เจ้าของตกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ว่าฝนมีวิธีไหนให้กำลังใจเจ้าของ แล้วก็เฮ็ดให้ของเดินต่อไปได้แน่เนาะค่ะ ตั้งแต่ที่แมทจากไปเนาะ 2-3 เดือนแรกฝนก็แทบสิกินบ่ได้นอนบ่หลับเลยนะคะ แล้วก็ท้องก็ใหญ่ แต่ว่ามันก็คือจั่งภาระค้ำคออยู่นะคะ คือว่าปัญหาหลายๆ อย่าง ทั้งเรื่องเอกสาร ทั้งเรื่องมรดกสมบัติ ทุกอย่างมันก็ค้ำคอค้ำคางอยู่แล้ว ลูกก็อยู่ในท้อง อยากนอนแล้วก็บ่อยากตื่นขึ้นมานะคะ บ่อยากรับรู้ บ่อยากเห็นไผ บ่อยากเว้า บ่อยากคุยกับไผ ข้าวน้ำฝนก็แทบสิบ่กินเลยนะคะ ในตอนนั้น เป็นแบบนี้มาตั้ง 2-3 เดือน แต่ว่าแม่ย่าก็มาอยู่นำนะคะ เพราะว่าแกก็ต้องมาซอยเหลือเบิ่งเอกสารเบิ่งหยังนำ ท้องก็ใหญ่นำ ก็ต้องคอยระวังเผื่อมีผลกระทบอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ว่าหั้นนี่ ฝนจะเป็นอยู่แบบเนี้ยเป็นเดือนๆ นะคะ 2-3 เดือน ฝนจะเป็นแบบว่าบ่อยากยุ่งกับไผ บ่อยากคุย บ่อยากเว้า เพราะถ้าเว้า ถ้าคุย ถ้ารับโทรศัพท์ คุยกับไผแล้วฝนก็สิฮ้องไห้ไงคะ ฝนก็เลยสิเป็นแบบเนี้ย เป็นอยู่แบบเนี้ย จิตมันก็สิตกนะคะ จิตตกแล้วก็สมาธิเฮ็ดหยังมันก็บ่มี บ่มีหยัง คือโฟกัสกับหยังบ่ได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เฮ็ดให้ฝนได้ยืนได้ แล้วก็เฮ็ดให้ฝนคิดได้ ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอันไหนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่ฝนควรจะโฟกัส อันไหนที่จะเฮ็ดให้เฮาเดินหน้าไปต่อไปได้กับชีวิตในตอนนี้ก็คือลูกนะคะ ลูกคนเดียวเลย น้องแตงคนเดียวเลยนะ ตอนนั้นในคิดในขณะนั้นว่าบ่สามารถที่จะไปจากเขาได้ ถ้าไปแล้วมันจะเกิดอิหยังขึ้น ไผสิเบิ่งเขา แล้วลูกสิอยู่จั่งใด ไผสิเบิ่งเขาได้ดีกว่าเฮา บ่มีไผเบิ่งลูกเฮาได้ดีกว่าแม่แน่นอนล่ะค่ะ ฝนรับรองได้ ฝนคิดว่าแน่นอนนะคะ บ่มีไผก็ซ้ำ ต่อให้เขาดีแค่ไหนก็บ่สามารถที่จะดูแลลูกเฮาได้ดีเท่ากับตัวเฮาเอง อันนี้ฝนฮู้เลยนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เออ เฮาบ่สามารถไปนะ เฮาบ่สามารถไปได้ เฮาต้องอยู่เพื่อเขา เฮาต้องอยู่เพื่อเขา แล้วก็อย่างที่สอง ฝนก็สิมาคิดว่า ให้มองคนที่เขาด้อยกว่าเฮา เขาเจอปัญหาเดียวกันกับเฮา บางคนเขาหนักกว่าเฮา เฮายังว่ามีบ้านให้อยู่ มีบ้านที่ปลอดภัยสะอาดให้เฮาได้ซุกหัวนอน เป็นที่อบอุ่นให้เฮาได้อยู่ เฮาบ่ได้ดิ้นรนไปหาขออยู่อาศัยกับผู้อื่น สิ่งอำนวยความสะดวกจำเป็นต่างๆ เฮาก็มีเบิดทุกอย่างนะคะ เฮามีครบ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาขาด คือขาดผู้นำครอบครัว ขาดสามีนะคะ ขาดพ่อของลูกที่เฮาขาด ฝนก็เลยว่า ถ้าฝนยังคิดอยู่แบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องหยุดชะงัก ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปต่อบ่ได้ เดินไปต่อบ่ได้ แล้วก็ลูกสองคน ลูกติดของแมทอีกสองคน เขาก็อยู่กับฝนนะคะ เขาก็ต้องการฝนคือกัน ฝนสิอยู่ในแบบนี้ ในสภาพแบบนี้บ่ได้นะคะ ฝนก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็ต้องคิดแล้วว่า เขาต้องการเฮา คนเด็กน้อยหมู่นี้เขาต้องการเฮา เฮาบ่สามารถที่ย่างไปจากเขาได้ หรือแม้กระทั่งครอบครัวพ่อแม่อยู่เมืองไทย ฝนก็ต้องดูแลซอยกันกับพี่กับน้องอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ต้องซอยกันดูแลพ่อแม่อยู่เมืองไทยคือกัน ฝนก็เลยคิดว่า ถ้าฝนจะคิดสิเฮ็ดอิหยังจักอย่าง ถ้าฝนสิไปจากเขา จากคนพวกนี้ เขาสิอยู่กันจั่งใด คนข้างหลังสิอยู่จั่งใด ฝนก็เลยว่า โอเค เลิกคิดเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นไปบ่ได้ ฝนบ่สามารถเฮ็ดได้ ถึงที่คิดว่าอยากเฮ็ด แต่มันก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ บ่สามารถนะคะ อย่าคิดทำลายเจ้าของ ฝนก็เซาคิดทำลายเจ้าของตั้งแต่นั้นมานะคะ ฝนก็พยายามตั้งใจเลี้ยงลูก หาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดลูก จั่งสิเลี้ยงลูกให้เขาเติบใหญ่มาได้เป็นเด็กน้อยที่มีคุณภาพ บ่จำเป็นต้องไปดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์ บ่ต้องไปแข่งกับไผ ขอให้ลูกอยู่ใน เติบโตมาแบบธรรมชาตินะคะ ฝนมักแบบนั้น มักให้ลูกเติบโตมากับธรรมชาติ กับสิ่งแวดล้อมดีๆนะคะ เขาก็สิซึมซับโดยตัวของเขาเอง บ่ต้องไปใส่อิหยังให้เขาหลายนะ ในความคิดของฝน แค่เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไปก็คือพ่อ ก็พยายามเป็นให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ฝนก็คิดได้ส่ำนั้นตอนนั้น พอแต่คิดได้แบบนั้นแล้ว มันก็เฮ็ดให้เฮาก็มีกำลังใจนะคะ ต่อให้เฮาท้อ เฮาทุกข์ เฮารู้สึกว่ามื้อนี้ฉันบ่อยากคุยกับไผ ฉันบ่อยากหายใจ ฉันบ่อยากกินข้าว ฉันบ่อยากตื่นขึ้นมา มันก็เฮ็ดให้เฮาต้องมีแฮงลุกขึ้นมากินข้าวนะคะ เฮาก็ต้องขึ้นมา ลุกมากินข้าว ลุกมาอยู่เพื่อเขา มาเบิ่งเขา เฮาต้องดูแลเขา คิดได้แค่นี้อีหลีค่ะ ตอนนั้นบ่ได้คิดอิหยังเลย แล้วก็ถามว่าเมื่อยบ่ เลี้ยงลูกคนเดียวกับอารมณ์และสภาพจิตใจที่ขึ้นๆลงๆของเจ้าของนะคะ ตลอดระยะเวลาเกือบ 3 ปี ฝนตอบเลยว่าเมื่อยค่ะ เมื่อยแฮง เพราะว่าลูกอยู่นำเฮาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เด็กน้อยเขาก็สิติดเฮา ลูกก็สิติดเฮา ไปไสก็ต้องไปนำกันเป็นเงาตามโตนะคะ น้องก็สิแบบว่าแม่ห่างบ่ได้ ลงสวนเข้าสวนน้องอยู่นำตลอด ไปไหนมาไหนน้องก็ต้องไปตลอด อีหล่าอยู่ตามแม่ตลอดนะคะ แต่ว่าฝนก็คิดในทางกลับกันว่า เออ เมื่อยก็จริง แต่ว่าในขณะเนี่ยลูกยังน้อยอยู่ เฮาตักตวงโอกาสนี้สิบ่ดีติ เฮาตักตวงโอกาสในช่วงที่เวลาเขายังน้อยอยู่ เฮาสามารถกอดหอมเขาได้เท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ เท่าที่เฮาต้องการ ถ้าเขาใหญ่ขึ้นแล้ว มันก็สิกลับกันนะคะ เขาก็สิบ่ยอมให้เฮาเข้าใกล้ บ่ยอมให้เฮาหอม เขาก็จะมีชีวิตเป็นส่วนตัวของเขาอีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เวลาเขาใหญ่ขึ้นเป็นวัยรุ่นแล้ว ฝนก็เลยคิดกลับกันว่า เอ้ย แบบเนี้ยถือว่าฝนก็ถือว่าได้กำไรในตอนนี้ ก็ถือว่าพยายามใช้เวลากับเขาให้มากที่สุดนะคะ ถ้าสมมุติเขาใหญ่แล้ว เขาไปโรงเรียนขยับขยายหยังได้แล้ว ฝนก็อาจสิหาเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ เฮ็ดนิดๆหน่อยๆ เฮ็ดเพื่อมีสังคมให้เจ้าของ แล้วบ่ให้เจ้าของเหงาหรือว่าฟุ้งซ่านเนาะค่ะ ฝนก็คิดว่าเป็นวิธีที่ซ่อยได้ในการเลี้ยงลูกคนเดียวในต่างแดนนะคะ ฝนคิดว่ามันก็สามารถเฮ็ดได้ แล้วก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนำ ฝนก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนำนะคะ ทำความสะอาดบ้าน เก็บบ้านเก็บหยัง ก็คือเป็นงานอดิเรกในโตแล้วทุกมื้อนี้นะคะ ก็ถือว่าซ่อยในเรื่องคลายเครียดคลายเหงาได้หลายเติบนะคะ แต่ว่าเมื่อยค่ะ เลี้ยงลูกคนเดียวบอกตรงๆเลยว่าเมื่อย แต่ก็มีความสุขค่ะ คำตอบสุดท้ายก็คือว่าเมื่อยแต่มีความสุข เพราะฉะนั้นอยากให้แม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคน พ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าไผก็ซ่ามที่กำลังเผชิญปัญหา เผชิญปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีเงินบ่มีหยัง ก็ขอให้ทุกคนสู้แล้วก็ผ่านพ้นกับอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะคะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็สู้ๆ เพราะว่าในโลกนี้มันมีคนที่แย่กว่าเฮาเป็นร้อยเป็นล้านนะคะ อย่าไปคิดว่าเจ้าของแย่ผู้เดียว ผู้อื่นก็แย่ ผู้อื่นก็มีปัญหาคือเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ว่าปัญหาของแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะคะ ปัญหาแต่ละคนก็สิต่างกันไป ก็วิธีแก้ปัญหาของทุกคนก็อาจสิบ่คือกัน แต่ก็นี่คือวิธีเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข แล้วก็ย่างต่อไปในมื้อข้างหน้า ในก้าวต่อๆไปให้อย่างเข้มแข็ง แล้วก็ฝนเชื่อว่าคนที่เจอมรสุมชีวิตหนักๆ คือฝนมาแล้ว บ่ว่าสิเจอปัญหาอิหยังอีกในอนาคตในข้างหน้า ปัญหาหรือมรสุมพวกนั้นบ่สามารถทำลายคุณได้เลยนะคะ เชื่อฝน เพราะว่ามันสิให้คุณแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งเป็นร้อยๆเท่าเลยค่ะ คือจั่งโตฝนเองล่ะ ทุกมื้อนี้ฝนเป็นคนที่แบบว่าจิตใจฝนเข้มแข็ง แล้วก็มีภูมิคุ้มกันให้เจ้าของ 100% เลยนะคะ ความเข้มแข็งมันก็สิเฮ็ดให้เฮาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีสติ แล้วก็มีความสุข กับสิ่งที่เฮามี กับสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ด ก็คือใช้เวลาที่มีทั้งเบิดกับลูกนะคะ ในช่วงที่เขายังน้อยอยู่ ถ้าเขาใหญ่ไปแล้วก็จั่งฝนบอกล่ะค่ะ เขาก็อาจสิอยากมีชีวิตเป็นส่วนโต เฮาก็อาจสิบ่ได้ไปก้าวก่ายเขาปานใด เพราะว่าเด็กน้อยอยู่ต่างประเทศเมืองนอก เขาก็สิมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ ใหญ่ขึ้นเฮาก็สิบ่สามารถไปก้าวก่ายเขาได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีค่าที่สุดในขณะนี้ก็คือตอนที่เขายังเป็นเด็กน้อย ตอนที่เขายังติดกับเฮาอยู่ ก็ใช้เวลานี้ให้คุ้ม ขอให้แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวทุกคนนะคะ สู้ๆ สู้ไปค่ะ ปัญหามันก็มีไว้ให้แก้ แต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่าท้อ ถ้าท้อก็นอนพัก ตื่นเช้ามาก็สู้ใหม่นะคะ วิดีโอนี้ก็ฝนก็ฝากไว้ให้เป็นกำลังใจให้ เพื่อให้ทุกคนได้เดินต่อสู้ไปในวันข้างหน้าอย่างเข้มแข็งนะคะ จั่งใดก็สู้ๆ เนาะค่ะ จั่งใดก็วิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ มีหยังก็มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ว่าแต่ละคนมีวิธีการแก้ปัญหากันจั่งใดนะคะ กับปัญหาการแก้ปัญหาความทุกข์ความเศร้า การใช้ชีวิตในต่างแดน มีวิธีแก้ปัญหากันจั่งใด มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังและติดตามนะคะ แล้วก็อยู่เป็นหมู่กันไปแบบนี้นะคะ คลิปนี้ฝนก็จะขอฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าก็สิพาไปเบิ่งสวน บ่มีหยังดอกค่ะ ชีวิตแม่ฝนกับอีหล่าก็สิมีสวน แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินกันสองคนแม่ลูก ก๊อกๆ แก๊กๆ ประมาณนั้นนะคะ กะซั้นคลิปนี้ฝนก็สิฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ